สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ และผานเจ็ดนะคะ เป็นผานเจ็ด ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยนะคะ รถสวยนะคะ สวยๆเดิมๆราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ แปดสิบห้า แรงม้านะคะ สภาพดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้น สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตามกระปุกเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นยางใหม่นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังของรถบ้างค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้สภาพดีนะคะ พี ที โอ ใช้งานน้อยมากๆค่ะ สีสันของตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ไล่ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมผาน เจ็ด ซี เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าและผานเจ็ดนะคะ แถมยางใหม่อีกสี่เส้นนะคะ สภาพดีมากๆ รถ เก้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่หาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยตัวนี้นะคะ ราคา เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะ อยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ใครสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ก็โอนจองกันได้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เลยนะคะ รุ่นใหญ่นะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ รีบจับจองกันเลยนะคะ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ